ได้ไพ่เด็กถือไม้เท้า ได้ข่าวไม่สบายใจ ได้งานเพิ่ม บางคนได้งานเพิ่มบางคนได้หัวหน้าใหม่ หรือผู้ร่วมงานใหม่ ได้งานชิ้นใหม่ก็ได้ นะ ชาวราศีสิงห์ นั่นไงได้ไพ่ประจำราศีพอดีเลย สัปดาห์นี้ ต่อเนื่องมาจากสัปดาห์ที่แล้วมีหลายอย่างต้องทำนะครับอึดอัดยืดยาดไม่ได้เดี๋ยวงานจะล่าช้านะมีหลายอย่างต้องเคลียร์นะครับ สิงห์ ฟึบฟึบ โอ้โหทำไมไพ่งานขึ้นเต็มเลย ไพ่งานแปลว่าภารกิจ อันดับที่1งาน นะครับผู้ร่วมงานใหม่ งานชิ้นใหม่ ดี2เงินโอเคนะสัปดาห์นี้ได้กำไรนะดีนะได้กำไรในงานเงิน คนที่ติดขัดก็หมุนเงินได้สัปดาห์นี้กลางๆแต่ถือว่าดีครับ จะมีไพ่เสียอยู่เป็นไพ่5ดาบ อยู่ข้างๆเราสถานการณ์ข้างๆระวังคนที่เราทะเลาะด้วยหรือคนที่มาหาเรื่องเราหรือคนที่ทำให้วงมันแตกทำให้มีปัญหาเนี่ยคนประเภทเข้าแก๊งไหนหัวหน้าตายหมดเนี่ยเคยได้ยินไหม อย่าเป็นคุณก็แล้วกันนะคงไม่ใช่คุณเนาะ คุณเป็นคนที่ประเภทเข้าแก๊งไหนหัวหน้าตายหมดไม่เอาระวังปากอันนี้แปลว่าคำพูดนะครับ แต่บางทีคุณก็เจอคนแบบนั้นบางทีคนแบบนั้นอ่ะ ก็ทำให้คุณเป็นแบบนั้นด้วยคบคนไหนต้องระวังนะครับโดยดวงชะตาของชาวราศีสิงห์เนี่ยจริงๆแล้ว ให้มันบอกมาดีมากเลยนะครับ อย่าหูเบานะอย่าเชื่อคนง่ายไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียใจในภายหลังนะครับงานเพิ่ม การทำงานการหมุนเวียนเงินการติดต่อคนการเสนองานการประมูลงานการติดต่อเรื่องงานต่างๆสัปดาห์นี้ มีข้อเสียอยู่นิดหนึ่งสิ่งที่เราหวังไว้ในคำมั่นสัญญาในเรื่องงานเงินหรือแม้กระทั่งความรัก หรือคำพูดของคนที่เราคิดว่าเชื่อถือได้เนี่ย มันก็ยังเชื่อถือได้อยู่แต่มันไม่เป็นไปตามกำหนด นะ ล่าช้า สิ่งที่เราคาดหวังจะล่าช้าไม่เป็นไปตามกำหนดแต่ผมเห็นว่า มันยังไม่มีอะไรเสียหายคุณยังพอที่จะแก้ไขปัญหาได้ดังนั้นถ้าจะได้อะไรเต็มร้อยในสัปดาห์นี้สำหรับชาวราศีสิงห์ยังไม่เต็มร้อยครับ ล่าช้าไม่เป็นไปตามกำหนด แต่ ยังดำเนินต่อไปได้ถึงแม้คุณจะ มีอาการไม่พอใจไม่น่าพอใจเท่าไหร่นัก แต่มันก็ยังจัดการของมันได้อยู่นะครับระวังทะเลาะกับคนรักด้วยนะครับคนรักเพื่อนสนิทหรือคนใกล้ตัวมีดวงทะเลาะกันนะครับเพราะไพ่มันบอกไว้ว่าคุณไม่ยอมด้วยนะครับเขาก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับ มีดวงที่จะทะเลาะกันต่างฝ่ายก็ต่างพูดถึงสิ่งที่ ตัวเองได้ลงมือทำไป สัปดาห์นี้สิ่งที่จะแก้ปัญหาชาวราศีสิงห์ได้มากที่สุดคือ ความนุ่มนวลนะครับไม่ใช่ความรุนแรงนะครับ นี่คือความนุ่มนวลนะครับไพ่แบบนี้นะถ้าคุณใช้ความนุ่มนวลคุณจะแก้ปัญหาได้เยอะเลยนะครับ โอเคป่ะ ชาวราศีสิงห์นะ ระวังปัญหาเกี่ยวกับปกติสิงห์เป็นคนร่างกายแข็งแรงแต่สัปดาห์นี้ระวังกินอาหารผิดสำแดงปวดฟัน นะครับหรือมีปัญหาเกี่ยวกับ เหมือนกับเจ็บตรงหัวเข่าหรือตรงไหล่หรือตรงทรวงอกประมาณนี้ นะครับอดทนหน่อย ผ่านปัญหาได้คำว่าอดทนหมายถึงว่าถ้ามีอะไรที่มากระทบใจ คุณจะออกทางสีหน้า หรืออย่าปากไวแล้วก็บางทีมันไม่ได้อย่างที่เราต้องการนะเราต้องอดทนก่อนฐานดวงคุณแจ่มมากเลยมันแปลว่าอำนาจ คำพูดคำเชื่อถือแล้วก็มีโอกาสที่จะทำเงินได้ด้วยนะคนโสดก็คงต้องโสดก่อนนะครับถ้าพบใครช่วงนี้เขาอาจจะไม่ตรงสเปคคุณเท่าไหร่นัก นะฐานดวงดีมากไพ่ เรื่องงานเรื่องคนอุปถัมภ์ยังดีอยู่นะ แต่มันอยู่กลางๆมันก็ทำให้ทายความสำเร็จได้ยังไม่เต็ม 100% แต่ถ้าถามว่าแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้หรือที่ผ่านมาได้ไหมตอบว่าได้ครับได้บางส่วน ไม่ใช่ได้ทั้งหมดอาจจะแค่ประมาณ 40-50% แต่ก็ยังถือว่าดีนะครับธาตุดินธาตุน้ำ ลมไฟครบทุกธาตุขอให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นครับสีสำหรับชาวราศีสิงห์ในนี้ขึ้นมาเป็นสีแดงองุ่น สีแดงองุ่นแล้วก็สีขาว นะ ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ เกษตร ก็ต้องรอผลผลิต นะเลขหน้าไพ่เป็นเลข3 8 7 1